กระบะตอนเดียวนะฮะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นรถ standard ตอนเดียวที่ขับเคลื่อน4ล้อของทาง Isuzu อีกหนึ่งคัน เป็นในเรื่องของ 4 wheel ไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบมือ ปรับได้เลยนะครับ เป็นหมุนปรับ ขับ 2 ขับ 4 ได้เลยนะครับ เป็น Shift on the fly สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ขับเคลื่อน4ล้อระหว่างที่ขับขี่ได้นะฮะ Isuzu ดูง่ายครับในเรื่องของเพจต่างๆนะครับ เนื่องจาก Isuzu เองแผ่นเพจจะติดไว้ที่คานหน้านะครับ ติดไว้ที่คานหน้าเวลาที่โดนอุบัติเหตุอะไรต่างๆมาเนี่ยไอเนี่ยโดนเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับ นอกจากตัวนี้คานหน้า อันนี้ก็จะโดนก่อนแหละแต่ส่วนใหญ่เข้ามุมไง มงคลคาร์เซ็นเตอร์ตอนนี้กำลังขยายทีมครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนมีความฝัน อยากมีรายได้ที่มั่นคง อยากจะพัฒนาตัวเองและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับหลายตำแหน่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมฝ่ายขายนะครับ Support Sale ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา และเติบโตไปกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนทีม สร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน และพบกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ผมเป็นต่อนะครับ พามาชมรถ Isuzu อีกหนึ่งคันนะครับที่ภูมิใจนำเสนอนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับสำหรับรถตอนเดียวนะครับรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่หลายๆคลิปที่ผ่านมาซอสักดารีวิวจะเป็น Revo ซะส่วนใหญ่ Toyota ซะส่วนใหญ่ วันนี้ผมได้มาคันหนึ่งที่เป็น Isuzu นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะตอนเดียวนะฮะหรือว่าจะเรียกว่าเป็นรถ standard ตอนเดียวที่ขับเคลื่อน4ล้อของทาง Isuzu อีกหนึ่งคันที่น่าใช้อยู่นะครับเน้นในเรื่องของการ ลุยนะฮะเข้าในพื้นที่ต่างๆ และขนของอะไรเหมือนกันเลยขึ้นเขาขึ้นดอยได้เหมือนกันในเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับดูในเรื่องของหน้าตานะครับก็เหมือนกันกับเจ้าตัวทั้งแคบทั้ง 4 ประตูนะครับของทาง Isuzu ถ้าเป็น ตัว เขาเรียกว่าถ้าเป็นตัว S นะครับจะไม่มีไฟโปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัว S เลยนะครับเป็นไฟ ไฮโดรเจนนะครับเวลาที่ส่องตอนคืนก็จะเป็นสีแดงๆนวลๆหน่อยนะครับก็สว่างฮะใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตอนเดียวถือว่าให้มาคุ้มอยู่นะครับถ้าโดยปกติแล้วถ้า standard ทั่วไปก็จะไม่มีตัวนี้มาให้นะครับความหล่อของคันนี้นะครับในเรื่องของล้อนะครับล้อแม็กเปลี่ยนใหม่นะครับลายคล้ายๆกับทรงเบลเล่อยู่พอสมควรนะครับอันนี้ยางก็เป็นยางโยโกฮาม่านะครับก็ประมาณเบอร์31ประมาณนี้นะครับเต็มซุ้มดีพอสมควรนะใครที่เอาไปแต่งเพิ่มเติมก็น่าจะใส่แค่ snorkel ก็ดูหล่อแล้วล่ะนะครับก็ ถือว่า ดูหล่อขึ้นเยอะนะฮะถ้าใส่ล้อประมาณนี้นะครับผมโอเคด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีคำว่า 4x4 ให้นะฮะ จริงๆรถตอนเดียวรถ standard เนี่ยไม่ต้องมีอุปกรณ์ตกแต่งเยอะมากมายก็ดูดีแล้วนะครับเพราะว่าการใช้งานของเขาเน้นกันในเรื่องของการบรรทุกซะส่วนใหญ่นะครับถ้าใครอยากเอาไปทำ camping ผมเห็นนะหลายคันเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมทำ camping car ก็ คือเอาง่ายว่าพื้นที่มันเยอะนะครับติดตั้งเต็นท์ก็ได้นะครับใส่ roll bar ด้านหลังนะครับติดตั้งเต็นท์ใส่กรงใส่กล่องอะไรต่างๆนะครับเดินทางได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันสำหรับตอนเดียวก็ถือว่าใช้งานเนี่ยทุกพื้นที่นะฮะด้านหลังมีกันชนให้นะครับมีกันชนท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับก็ back liner อะไรครบหมดแหละนะครับก็สามารถที่จะเอาไปบรรทุกได้จริงใช้งานได้จริงนะครับ ใครที่หาอยู่ก็ถือว่า เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับที่นอกเหนือจาก ค่ายเจ้าตลาดอย่างโตโยต้ามาหลายๆคลิปนะวันนี้ผมพามาชม Isuzu บ้างอ่ะโอเคดูรอบคันกันแล้วไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยอะไรให้เป็นที่สะดุดตานะครับเพราะว่าผมพยายามพาเดินดูรอบคันนะครับ มีครอบมือเปิดมาให้ด้วยนะขนาดตอนเดียวยังมีมาให้ <laughs> ภายในนะครับก็ Isuzu D-Max นะครับในเรื่องของ วัสดุที่ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเองนะครับเบาะคนขับเบาะผู้โดยสารอะไรต่างๆตัวนี้เป็นหุ้มหนัง PVC มาให้นะครับก็คือดูแลง่ายนะครับเน้นดูแลง่ายเน้นทำความสะอาดง่ายแล้วก็ ด้านล่างนะครับพวกพรมพวกอะไรต่างๆนะครับเป็นหนังหุ้มนะครับเป็น หุ้มมาให้ PVC หุ้มมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่เป็นกำมะหยี่นะเพราะพวกนี้เขาใช้งานเหมือนที่บอกโดนน้ำนะฮะหรือว่าดักฝุ่นต่างๆอันนี้ไม่มีปัญหานั่นแล้วนะครับทำความสะอาดง่ายประมาณนี้นะครับคันนี้นะเลขไมล์อยู่ที่ 150,000 กิโลนะครับนะ150,000 กิโลโดยประมาณก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยลืมบอกปีไปสำหรับรถปี 2014 ก็ถือว่าใช้งานอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่ากิโลนะฮะต่อปีก็ถือว่า ธรรมดานะฮะในเรื่องของเครื่องเล่นอะไรต่างๆมีมาให้หมดแหละออปชันที่ควรจะมีนะครับแล้วผมชอบของ Isuzu ก็เป็นในเรื่องของ 4 wheel ไฟฟ้านะครับที่เป็นแบบมือ ปรับได้เลยนะครับเป็นหมุนปรับ ขับ 2 ขับ 4 ได้เลยนะครับ เป็น shift on the fly สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ขับเคลื่อน4ล้อระหว่างที่ขับขี่ได้นะฮะแต่ว่าถ้าวิ่งเร็วๆนะฮะก็น่าจะประมาณสัก 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับให้ปลอดภัยหน่อยนะครับเนี่ยมีพลาสติกหุ้มที่บังแดดยังไม่แกะเลยนะฮะ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด book service อะไรอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยจะยังมีเดี๋ยวผมพาดูนิดนึง นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วตอนเดียวเนี่ยเขาเน้นใช้งานไงบางทีก็ไม่ได้เก็บ นะครับแต่คันนี้มีมานะเนี่ย <laughs> ผมจำได้เพราะ Isuzu เองเนี่ยคู่มือการใช้งานหรือว่า book service เขาเล่มใหญ่มากไม่แน่ใจว่าคนที่ซื้อนี่อ่านครบหรือเปล่า นะครับเนี่ยฮะมีให้ 2 เล่มใหญ่ๆเลยนะครับผมมีความรู้สึกคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรนะไอตัว dictionary นะ <laughs> นะฮะใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้นะครับคน ใช้งานจริงๆก็ดูใน YouTube นะฮะดูใน YouTube หรือเข้าศูนย์อะไรต่างๆนะครับแต่ตัวเนี้ยมีมาให้นะครับก็ถือว่าเป็น อุปกรณ์ที่ควรจะมีนะช่องแอร์ช่องวางแก้วอะไรต่างๆยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ เนี่ยฮะเนี่ยผมชอบมีที่จับให้เวลาขึ้นเนี่ยถ้ารถสูงมันต้องมีแหละนะครับบางคันก็จะมีแต่ตรงนี้ไงตรงนี้มีตรงนี้มาให้ก็ดีฮะ ที่จับถนัดมือดีนะครับเครื่องเล่นเป็น CD ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยฮะสำหรับ ตัว Isuzu นะครับเดี๋ยว <laughs> ต้องอ้อมมาข้างนี้อีกทีนึงนะครับเพื่อเปิดเครื่องยนต์แน่นะฮะ โอเค ดูห้องเครื่องกันหน่อยสำหรับ Isuzu D-Max นะตอนเดียวนะครับ เป็น Spark นะครับตอนเดียว ดูน็อตฝากระโปรงกันหน่อยครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่า อันนี้เราเน้นในเรื่องของความเดิมความสวยของตัวรถ เป็นมาก่อนเลยแหละนะครับ Isuzu ดูง่ายครับในเรื่องของเพจต่างๆนะครับเนื่องจาก Isuzu เองแผ่นเพจจะติดไว้ที่คานหน้านะครับติดไว้ที่คานหน้าเวลาที่โดนอุบัติเหตุอะไรต่างๆมาเนี่ยไอเนี่ยโดนเป็นอันดับแรกๆเลยนะครับนอกจากตัวนี้คานหน้าอันนี้ก็จะโดนก่อนแหละแต่ส่วนใหญ่เข้ามุมไง อันนี้ก็แกะนะครับแต่คันนี้นะครับเดิมนะฮะ Isuzu ก็เลยดูง่ายเวลาที่เขาแกะเพจแกะอะไรเงี้ยมันเวลาชนอ่ะมันโดนตัวนี้ก่อนถ้าโตโยต้าอยู่มุมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองก็คันนี้เดิมนะฮะเดิมสวยนะครับเนี่ยสีแต้มต่างๆยังอยู่ในตำแหน่งที่ เดิมโรงงานปกติหมดเลยนะเนี่ยผมพยายามมาดูฝาครอบเครื่องสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็น VGS Turbo นะครับ โอเคในเรื่องของแผ่นกันความร้อนอะไรต่างๆ อยู่ครบนะครับเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับไม่ได้ แกะเลยนะครับโอเค เดี๋ยว มาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อย นะครับนะมาพูดถึงเรื่องราคากันหน่อยเพราะว่าจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบเป็นตัวเลือกที่ท่านผู้ชมก็อาจจะเอาไป เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกนะฮะว่าระหว่างที่ก่อนหน้านี้ส.ศักดารีวิวทั้ง Revo นะครับทั้งตัวกระจกไฟฟ้าตัวไม่กระจกไฟฟ้านะครับ Revo เป็นตอนเดียวแล้วก็ตัวตกแต่งซาฟารีตกแต่ง เต็มเหมือนของที่ หลายท่านซื้อไปนะที่เป็นแต่งซาฟารีเลยเนี่ยอันนั้นยกสูงยกช่วงล่างยูนิคอร์นนั้นก็อีกราคาหนึ่งนะครับพวกนั้นก็จะประมาณ 5-6 แสนนะครับแต่คันนี้นะครับ ราคาพิเศษอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาทท่านผู้ชมได้รถที่ต้องบอกว่าเป็น ขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็จะเป็น 2,500 ซีซีที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับในโจทย์การใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปใครที่หาอยู่ไว้ เข้าป่าเข้าสวนได้ด้วยนะครับแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวอะไรต่างๆได้ด้วยอันนี้ผมว่าลงตัวเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคา 459,000 บาทใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ 090-521-4444 นะครับ 090-521-4444 เบอร์นี้ผมใช้เป็น ID Line ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับดาวเท่าไหร่อาชีพแบบนี้ซื้อได้ไหมหรืออะไรยังไงทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับวันนี้ผมนะฮะเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจ สวยๆอีกนะฮะผมจะพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ